ไมกี้ การ์เซีย ตั้งเป้าจะพิสูจน์ตัวเองว่าดีที่สุดในยุคนี้ ไมกี้ การ์เซีย แชมป์โลกรุ่นที่ 4 ชาวเม็กซิกัน วางแผนจะใช้ fight ชิงแชมป์โลก IBF รุ่นเวลเทอร์เวทกับเออร์เรล สเปนจูเนียร์เป็นตัวพิสูจน์ว่าเขาคือนักมวยเบอร์หนึ่งของยุคสมัยนี้ เดิมทีที่ไมกี้ การ์เซียนั้น วางแผนที่จะรวบรวมแชมป์โลกในรุ่น lightweight และจัด fight การชกกับ vasyl lomachenko แต่เมื่อข้อเสนอจากเออร์เรล สเปนจูเนียร์ส่งมาถึงเขา เขาก็ได้ตอบรับความท้าทายนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเสียเปรียบในหลายๆด้าน คุณก็รู้ว่าผมมองหาความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเสมอ คนที่มีชื่อเสียงที่สุด fight ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในตอนนี้ไม่มีใครจะกระตุ้นผม สร้างความท้าทายให้กับผม ได้เหมือนเออร์เรล สเปนจูเนียร์นั้น คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชกกับเออร์เรล สเปนจูเนียร์ผมอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าผมคือนักชกที่ดีที่สุดในยุคนี้ และถ้าผมไม่ตอบรับ fight อย่างนี้ ผมคงจะไม่ได้รับการยอมรับไมกี้ การ์เซียกล่าวในตอนนี้ไมกี้ การ์เซียได้มาเก็บตัวอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาต้องเตรียมตัวสำหรับ fight ที่มีพิกัดน้ำหนักมากกว่าปกติถึง 2 รุ่น จากรุ่น lightweight ที่มีพิกัด 135 ปอนด์ไปที่พิกัดเวลเทอร์เวทที่มีพิกัด 147 ปอนด์ fight ระหว่างไมกี้ การ์เซียกับเออร์เรล สเปนจูเนียร์จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยมีแชมป์โลก IBF รุ่นเวลเทอร์เวทเป็นเดิมพัน